สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้แดดแจ่มเลย แต่ตอนนี้อยู่ในป่ามะกรูด เราดูพื้นที่ของมะกรูดดีครับท่านผู้ชม จะเห็นมีขวดวางอยู่บนพื้นเต็มเลย นั่นเป็นภาวะที่เราจะต้อง แก้ไข ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ อันนี้บันทึกไว้วันที่ 18 เมษายน 2565 65 นะครับ มะกรูดเหล่านี้เนี่ย เป็นไม้ทองคำของเราเลย <laughs> มันต้องแก้ไขครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงครับท่านผู้ชม
พาดใบลำไยไปใส่ไปเห็ดโคนมะกรูดใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
หน้าที่นะครับ เราจะช่วยมะกรูดนะครับ ใบลำไยที่ร่วงลงมาเนี่ย ซึ่งปีนี้แรงมากร่วงเยอะ ก็ต้องกวาดเข้ามากอง เพื่อจะรวบรวมให้ได้จำนวน เยอะๆเอาไปไว้ช่วยเหลือมะกรูดนะครับท่านผู้ชม ดูว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ
อันนี้ได้เยอะหน่อยเนาะ ใส่ผ้าแล้วลากไป กว่าจะได้กินไม่ใช่ของง่ายนะ
โอ้ นี่คือเราช่วยเขาเลย เพราะต้นไม้นี่เขาเคลื่อนที่ไม่ได้ เขาไปหาอาหารเองไม่ได้ มันเราต้องดูแลเขา เพราะว่าเขามีคุณค่า สำหรับชีวิต
และสิ่งแวดล้อม
สรรพสิ่งในโลกเลยครับ เป็นคุณูปการของสรรพสิ่งในโลก คือต้นไม้นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่สิ่งอื่นใด มันเราต้องดูแลเขา
รักโลกรักเรา
โอเคครับ
<laughs>
นี่แหละครับ ต้องใช้ใบไม้ กบที่โคนเขา กบไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะครบทุกต้นนะเนาะ <laughs> ใบไม้นี่อาจจะ ย่อยยากหน่อยแต่ว่า ต้องทำเผื่อ ไว้ตอน ฝนมาครับ ด้วยความชื้น ก็จะเน่าเปื่อยไป นี่แหละครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คำนี้ ใช้ได้เสมอ ป่ามะกรูดนี้ จะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ไหมเหลือเวลา หลายสัปดาห์กว่าฝนจะมานะครับตามอุตุนิยมวิทยา ก็ เราช่วยเขาได้ขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ก็หวังว่าคงจะ พอบรรเทาความร้อนลงไปได้ความร้อนลงไปได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมตะหวังนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ